สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูกิ๊กในภาคบ่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กมีตัวละครมาด้วยค่ะ นั่นก็คือเจ้ากาดำนั่นเองวันนี้คุณครูกิ๊กจะมาเล่านิทานเพื่อผ่อนคลายตอนภาคบ่ายค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานเรามาเข้าสู่บทเพลงเต้นเข้าจังหวะก่อนเลยค่ะ ไปดูกันเลย ฉันคือ
เมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
จบไปแล้วค่ะ ต่อไปมาฟังนิทานกันเลยค่ะเด็กๆนิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า กาดำกับหงส์ขาว เรื่องนี้เล่าเรื่องโดยตุ๊บปอง ปั้นภาพโดย คุณณัฐพงษ์ชัยวัฒน์นั่นเอง ไปฟังกันเลยค่ะ กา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 นกกออากาบินมาลำลำกะพือปีกพึบพึบ ขมุบขมิบสองสามคำ ทำไมขนดำอย่างนี้ หงุดหงิดหงุดหงิดทำไมดำดำทำไมหน้าดำอย่างนี้หงุดหงิดหงุดหงิดทุกทีทำไมดำดำ บินผ่านธารน้ำใสๆลำไลลำไล ขาวขาวในน้ำ โชว์ปีกเกาะบนขอนไม้ สวัสดีทักทายหงขาวงามงาม แช่น้ำทั้งวันใช่ไหม ขนจึงได้ขาวไม่มีสีดำ คุกทรายขาวคล้ายคุกแป้ง กาดำยิ้มแฉ่งมาไล่มาลำ ฮัดใช่ ทรายขาวกระจายล่วงหลุดหล่นไปเลยเหลือแต่ขนดำดำ คอตกร้องไห้งอแงทำไมมีแต่ขนดำขนดำ ทำไมไม่ขาวเหมือน เราเศร้า เศร้า เศร้า ดำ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  หงขาวเตือนเพื่อนรักกอกา ไม่เป็นไรตัวเรามีค่ามากกว่าขาวดำ ใจดีคิดดีทำดีไม่ใช่อยู่ที่ขาวขาวดำดำ นิทานเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องกาดำกับหงขาวได้จบไปแล้วเด็กๆว่านิทานเรื่องนี้สนุกไหมคะ วันนี้คุณครูกิ๊กก็มีนิทานมาฝากเด็กๆในช่วงบ่ายและเป็นการผ่อนคลายให้เด็กๆได้ฟังในช่วงบ่ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปวันนี้เด็กๆอย่าลืมทำงานส่งคุณครูกิ๊กด้วยนะคะ ให้เด็กๆส่งที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายค่ะ